One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกับผมหมวดบอมจากช่อง Thai Hero in Japan นะครับผมวันนี้ก็มาเจอโมเดลกันดั้มโดยบังเอิญนะครับผมก็กะว่าจะซื้อแล้วกลับไปรีวิวให้ชมกันนะครับ มาคอยติดตามชมกันนะครับ
か
はい、全部です。
黒どうなさいますか？
あー、袋は一枚で。
はい。
ก็ได้มาแล้วนะครับผม แล้วก็มาชมรีวิวกันเลยครับ ที่ซื้อมาด้วยกันก็มีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับผม รุ่นที่หนึ่งก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เก้าสาม วี สอง รุ่นที่สองก็จะเป็น จี เอ ที เอ็กซ์ สามศูนย์สาม รุ่นที่สามก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดขีดสอง นะครับผม ผมไม่รู้นะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่ากันพลาได้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายกันดั้มโดยตรง แต่ก็จะรีวิวให้ฟังนะครับผม ท่านผู้ชมคนใดที่มีความรู้เรื่องกันดั้มนะครับผมก็มาคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้วงการกันดั้มเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม ข้างในก็จะมีนะครับผมให้ลูกอมมาหนึ่งเม็ดนะครับผมก็ด้านในก็จะประกอบมาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับผม มีเฟรมพร้อมอาร์มอร์นะครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนตัวนี้ ความจริงแล้วไอ้ตัวนี้มันมีคู่มือมาให้นะครับผม อ่า มันจะอยู่ในกล่องวิธีประกอบ มันจะมีคู่มือมาให้ในกล่องนะครับผม ว่าประกอบยังไง แต่เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูก่อน โดยที่อ่าจะไม่แกะ ไม่แกะคู่มือ ว่ามันมีไม่กี่ชิ้นมันไม่น่าจะยาก หลุดอีกแล้วนะครับผมขา ไม่มีความแข็งแรงเลยนะครับผม ต่อง่ายแต่ไม่มีความแข็งแรง อ่า ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม กันดั้มหนึ่งตัวนะครับผม ก็จะแบบนี้เลย ต่อง่ายนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับผม อ่า จะประมาณนี้เลย ตัวเนี้ย มันจะเป็นในส่วนของ อาร์มอร์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเฟรมตัวเนี้ยมันให้อะไรมามั่ง แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในกล่องอาร์มอร์ มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ตั้งมันหรือเปล่า ขาตั้งมันหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม มันแถมให้มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเฟรมกันนะครับผม ข้างในนะครับผมจะบอกรายละเอียดนะครับผม ทุกอย่าง ก็ด้านในก็จะมีลูกอมกล่องละหนึ่งเม็ดนะครับผมแพ็กเกจมันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันเนี้ยจะเป็นส่วนลำตัวแขน ก็ตรงเนี้ยจะเป็นบั้นเอว บั้นเอวกับขานะครับผม ส่วนอันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรผมยังไม่ทราบ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนนะครับผม อันนี้จะเป็นโล่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นวิงปีกมันนะครับผม อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าใคร อ่า เอามายืนเฉยๆ หรือว่าไม่ action หรือว่าตั้งโชว์เนี่ย ก็จะแบบนี้ก็โอเคเลยนะครับผม แต่ไอตัวเนี้ย มันเป็นเฟรม action ข้อต่อขาหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะแข็งแรง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผม ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ อืม ประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะครับผม ก็จะสูงประมาณ สิบสอง เซนติเมตร ถ้าไม่นับไอ้ตัวหลังเนี่ยนะ ถ้านับตัวหลังตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่สิบห้า เซนเลยมั้ง แต่ถ้านับแค่ส่วนหัวตรงเนี้ย ก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง เซน โดยประมาณนะครับผม นะครับผม ไอตัวอาร์มอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถตั้งโชว์ได้เลยนะครับ สวย ตั้งโชว์ได้เลย ราคาไม่แพงครับผม อ่า กล่องหนึ่งมันก็ ห้าร้อย เยนนะครับผม แต่ถ้าเราจะซื้ออาวุธกับไอตัวเฟรม action เนี่ย ก็เพิ่มอีก ห้าร้อย เยน ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่า แกะไอตัวเนี้ย เอามาใส่กับตัว เฟรมมันนะครับผม เฟรม action นะครับผม ต่อไปก็ผมก็จะประกอบเข้าเฟรมไอ้เฟรม attack ของมันนะครับผม ผมก็ได้แยกไว้แล้ว เป็นส่วนหัว ส่วนอก ส่วนบั้นเอวนะครับผม อันนี้เป็นหัวไหล่กับแขน แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วงขานะครับผม เดี๋ยวผมก็ จะมาเริ่มจาก ประกอบ ส่วนขาของมันก่อนนะครับผม ส่วนบั้นเอวกับขาก่อน นี่นะครับผมก็จะได้ ส่วนขาของมันสองข้างแล้วนะครับผม ต่อไป ก็จะเป็นส่วนของ ลำตัวช่วงบนนะครับผม ตรงนี้อันนี้ช่วงล่างช่วงล่างนะครับผม เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ จ้ำมันเข้าไปเลย หลักๆเลยนะครับผม เฟรมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม ตัวเนี้ย ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม มันจะเป็นเฟรมที่ อ่า ขยับได้แล้วก็แข็งแรง ต่อไปนะครับผมก็มาติด option นะครับผม อ๋อ ตรงนี้นะครับผม ส่วนมากคนเราก็ยิงปืนก็ถนัดขวากันเนาะ อันนี้ข้างซ้าย อ่า มันจะมีร่องนะครับผม ตัวนี้ บากไว้ให้ใส่ตัว อ่า ขอเกาะ ขอเกาะของโล่นะครับผม ส่วนข้างขวา มันจะไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นผมประกอบถูกแล้ว อืม พอต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็อลังการใช่เล่นนะครับผม ด้านหลัง แข็งแรงนะครับผม แข็งแรงนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าไม่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก อ่า นี่นะครับผม โล่ ไม่รู้ติดถูกหรือเปล่า <laughs> เขาติดกันยังไงโล่ อืม เดี๋ยวผมดู action ที่กล่องก่อน อืม ก็ติดประมาณนี้แหละนะครับผม อ๋อ อันนี้นะครับผม มันบอกว่า ไอ้ frame ตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับผม มันให้เอามาทำเป็น stand ตัวตั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำก่อน อืม ก็จะได้ stand หน้าตามาเป็นอย่างนี้นะครับผม stand ตัวตั้งของกันดั้ม เอาไว้ action นะครับผม เดี๋ยวผมจะแสดงท่า action ให้ดู ก็โมเดลรุ่นนี้ก็เป็นกุศโลบายของบันไดนะครับผมที่ให้เด็กๆเข้าถึงได้ง่ายนะครับผม จากร้านสะดวกซื้อทั่วไป ราคาก็ไม่แพงครับผม ถ้าเฉพาะ armor มันก็ armor standard ก็ประมาณ ห้าร้อย เยน แต่ถ้าบวก frame action ด้วยก็ประมาณ หนึ่งพัน เยน ก็เพื่อที่จะต่อยอดให้เด็กๆไปถึงกรันพารุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ